สวัสดีครับ สวัสดีกันตอนเย็นๆครับผมวันนี้มา งานบวชครับ งานบวชหลานอยู่กำแพงแสนครับ ตอนนี้ก็นั่งอยู่บ้านป้าครับ งานก็อยู่ฝั่งโน้นครับ ยังไม่ได้เข้างานเลยก็มากันทั้งครอบครัวครับผม อันนี้บ้านป้าครับแต่ก่อนเป็นบ้านหลังเก่าครับ อยู่ตรงนี้เป็นบ้านไม้รื้อทิ้งแล้ว ตอนนี้เป็นบ้าน ปลูกใหม่ครับบ้านไม้แล้วโอ้เป็นบ้านปูนแล้ว นี่จะ รอบๆบ้านก็จะเป็นเอ่อ ไร่อ้อยครับ ดนตรีเริ่มมาแล้วกลัวลิขสิทธิ์จังเลย เออทำบ้านอีกหลังเนาะ เป็นไร่อ้อยครับ เป็นสวนอ้อยป่าอ้อยกันทั้งนั้นครับฝั่งโน้นเป็นถนนครับสาม เอ่ออะไรนะ สองสามสี่ป่ะสองสองศูนย์อะไรนี่แหละอ่าเส้นมาลัยแมนครับ วิ่งถนนโน้นมาจากอ่านครปฐมครับวิ่งไปอู่ทอง เดี๋ยว อาจจะถ่ายให้ดูมากมายครับผมก็งานใหญ่อยู่ครับจัดใหญ่ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว ก็ไม่ได้มา ก็เพิ่งจะมามาเย็นนี้นะครับ ก็มีโต๊ะจีนกันมีดนตรงดนตรีตอนนี้ก็พระกำลังสวด ลองสวดนาคอยู่ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูครับเดี๋ยวคุณกลัวโดนอ่ามีลิขสิทธิ์อาจจะถ่ายให้ดูเป็นช่วงๆครับเดี๋ยวต้องพากย์เสียงก่อนเนาะ ตอนนี้ก็สักพักใหญ่ๆนะครับผมพระเพิ่งจะเริ่มสวดกัน ดนตรีก็เพิ่งจะซาเสียงครับ ตอนนี้โล่งๆลมเย็นมากครับผม ก็อยู่ช่วงรอยต่อระหว่างของเอ่อ สองพี่น้องกับ กำแพงแสนครับผมเพราะว่าไปฝั่งโน้นนิดเดียวก็คือเป็นเขตของสองพี่น้องอยู่ครับก็คือถนนเส้นวิ่งเข้ามาฝั่งโน้นเป็นของสองพี่น้องฝั่งนี้เป็นของกำแพงแสนครับอยู่ด้านนี้ถนน เรียบๆชายที่ต้นกล้วยครับถ่ายออกไปข้างนอกแล้วเลย อ่าดูคร่าวๆก่อนครับผม บรรยากาศงานก็ เริ่มแล้วครับทยอยแขกก็เริ่มทยอยเข้ามาเยอะแล้วแต่เราก็ยังไม่ได้ไปนั่งครับมันมืดๆหน่อยนิดนึง ก็ไปนั่งเดี๋ยวเดินเข้าบ้านป้ากัน บรรยากาศในงานครับผม ในโต๊ะเนาะ เวทีก็อยู่โน่น แขกก็เริ่มทยอยทยอยกันมาแล้วครับเสียงเพลงก็เริ่มจะมีมาแล้วลองเครื่องลองดนตรีดนเสียงอยู่เนาะ เดี๋ยวเรา
ก็นอน หกโมงป่านนี้ มีพี่อ้วนไปตาม เขาบอกว่า เออทำไมอ่ะ ยังไม่พออีกเหรอวันนั้น
ครับผมตอนนี้ก็ ดนตรีขึ้นแล้วครับผมเต้นโชว์เนาะก็เลยต้องไปพากย์เสียงนิดนึงครับอยู่ใกล้ๆครับผมซูมเอา ก็ คนก็เยอะครับเต็มโต๊ะมานี่ก็โต๊ะด้านหลังอีกนิดนึงครับ ฟังดนตรีซูมไปเลยกับข้าวก็เพิ่งจะลงออเดิร์ฟครับ ออเดิร์ฟมามีข้าวเกรียบอยู่แล้วก็ออเดิร์ฟ ก็มันๆอยู่ครับดนตรีแต่ไม่รู้ว่านักร้องจะเป็นยังไงนะ อ่าตัวก็ได้ประมาณสัก น่าจะได้ประมาณห้าสิบ ห้าสิบโต๊ะมีเด็กเสิร์ฟ พร้อม จะดูแบบไม่มีเสียงกันครับผมพากย์เสียงไว้แล้ว กลัวโดน ลิขสิทธิ์ครับผม ลำบากนิดนึงถ่ายไกลๆดูกล้องอาจจะไม่ชัดนะครับ ไม่ชัด ซูมเอาครับ ก็อุบัติเหตุนิดนึงครับหลอดไฟข้างบนหัว
ครับขอเสียงปรบมือให้กับท่าน
หล่น หล่นลงมาชุดหนึ่ง
ดรแหลมนะครับ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนมะนาวนะครับ
วางอยู่นะ เกือบโดนกระบาล
ครับขอบพระคุณท่านครับ
ดีผลักออกทันครับผม
ท่านต่อไปนะครับขอได้เชิญท่านพันตำรวจเอก
ครับผมตอนนี้ก็ กับข้าวลงหมดแล้วครับผมก็ อ่ามาอะไรนะ นาคก็มาถ่ายรูปคู่หมดแล้วครับส่องซองนาคแล้วแล้วก็เดี๋ยวก็พากันกลับนะครับ สามทุ่มกว่าๆกับสี่ทุ่มแล้วครับ มาเดินทางอีกประมาณสักสิบห้าสิบหกกิโลครับผม จากบ้านป่าเหมือนใกล้แต่ก็ไกลครับผม ก็ ครับตอนนี้ก็ออกจากงานแล้วครับผมเพราะว่าจอดรถไกลนิดนึงครับเดิน มืดหน่อยคนก็ทยอยทยอยออกมาหมดแล้วครับ ครับผมตอนนี้ก็กลับมาฮอดบ้านแล้วครับกลับถึงบ้านแล้วเรียบร้อยเนาะ สี่ทุ่มครับผม ก็เดี๋ยวขึ้นไป ล้างเนื้อล้างตัว แปรงฟันล้างหน้าครับ เข้านอนแล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับผมยังไม่ปิดคลิปครับ ครับผมก็มาสวัสดีกันตอนเช้าๆอีกครั้งไม่เช้าแล้วครับผมเจ็ดโมงกว่าครับผมก็ตื่นประมาณหก วันนี้วันอาทิตย์เนาะ ก็ตื่นหกโมงครึ่งครับก็ทำธุระส่วนตัวแล้วก็หุงคงข้าวไว้เดี๋ยวขึ้นไปเก็บที่หลับที่นอน แล้วก็ทำกับข้าวครับ ตอนนี้ก็เสียงเพลงรอบทิศรอบทางเลยครับมีทั้งงานบวชงานแต่งเนาะหลังจากไปงาน บวชมาเมื่อคืนก็กลับมาก็ยังไม่ได้ปิดคลิปครับผมก็มาเจอกันตอนเช้าพาดูบรรยากาศตอนเช้านิดนึงครับผม ก็เมื่อคืนก็มีเรื่องเกือบขิตเหมือนกันครับผมคือ นั่งตรงซุ้มเอ่อ เครื่องไฟเนาะ ข้างๆเครื่องไฟที่ที่มันเป็นไฟสีครับที่เขาตั้งนั่งร้านไว้น่ะ หล่นลงมาครับสามตัว ดีมันโดนเชือกก่อนครับ แล้วก็เกือบโดนหัว ลูก แล้วก็ไปบ้าน พอดีเอามือผลักไว้ทัน มันโดนเชือก โดนไปนิดนึงครับ ก็เจ็บแป๊บนิดนึงแต่ก็หายแล้วล่ะ โดนตอนเจ็บตอนแรก ก็เกือบขิตเหมือนกัน นั่งอยู่ดีๆ ก็เป็นงานบวชหลานครับผม อยู่ที่กำแพงแสนเนาะ ก็จัดงานใหญ่โตเหมือนกันครับ ก็เอามาเล่าประสบการณ์นิดนึงให้ฟังเกือบขิตไปงานบวชแต่เกือบขิต ครับบรรยากาศเช้านี้ก็ตื่นสายนิดนึงครับผมนกก็ ไปกันหมดแล้ว นู่น อากาศเช้านี้ก็ ขมุกขมัวได้หมอกด้วยฝุ่น พี เอ็ม ครับ นะมันยังร้องอยู่เลย ไอ้อันเนี้ย มีหมอกครับ น้ำหลังคารถมีหมอก เอานิดนึงแต่ก็เริ่มสลายแล้วล่ะ ก็จะประมาณนี้ครับ มาไม่ทันครับได้ยินเมื่อกี้ได้ยินเสียงเอ่อเจเรียมร้องปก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 จบ ไม่ทันครับ มีเสียงเพลงเข้าไม่รู้จะยังไงครับ บางทีก็อาจจะได้พากย์เสียงครับผม เพราะว่าเสียงเพลงเข้าเยอะ เสียงดนตรีเข้าเนาะอย่างนี้ก็เข้าด้วย เดี๋ยวก็ สำหรับคลิปนี้ทีนี้ก็จะได้ขอตัวลาก่อนครับผมจะขึ้นไปจัดการ ร้อนในบ้านก่อน เจอกันคลิปต่อไปครับผม โชคดีมีความสุข ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจใจได้นะครับผม <laughs> ลืมไปเลย เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ